เขาว่ากันว่า ดนตรีคือภาษาของหัวใจ แต่บางครั้ง ความรักก็เป็นภาษาที่ไม่ต้องใช้เสียงพูด ตั้งแต่ฟ้ายังไม่ทันสว่าง พ่อก็ออกไปแบกรับความหนักหนาของโลกใบนี้ไว้แล้ว ไม่ได้ทำเพื่อความยิ่งใหญ่ ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่ทำเพื่อให้แน่ใจว่า เสียงเพลงของลูกจะไม่มีวันหยุดลง เหงื่อทุกหยดของพ่อ คือตัวโน้ตในเพลงชีวิตที่สวยงามของเธอ พ่อคิดว่าลูกคงมองไม่เห็นความมอมแมมเหล่านั้น แต่สิ่งที่ลูกเห็น คือความรักที่ซ่อนอยู่ข้างในต่างหาก ดังนั้นเมื่อแสงไฟบนเวทีส่องมาที่เธอ เธอจึงรู้ชัดเจนเลยว่า เธอกำลังเล่นเพลงนี้เพื่อใคร